สวัสดีค่ะ กลับมาพ้อกับฉวีวรรณร้านขายของชำน้อยๆคือเก่าเนาะค่ะ กลับมาพ้อกันก็มีเรื่องราวดีๆ อยากมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่าค่ะฉวีวรรณก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมแล้วก็ติดตามคลิปในช่องฉวีวรรณ ปันสุขเนาะค่ะ มื้อนี้ก็คือเก่าค่ะ อยากมาเล่าสู่ฟังเกี่ยวกับการเสียภาษีร้านค้าเนาะค่ะ เนื่องจากตอนนี้ก็เป็นเดือน 6 แล้วเนาะค่ะ ก็มีคนสอบถามเข้ามาเนาะค่ะว่าร้านขายของชำน้อยๆ แต่ว่าเข้าร่วมธงฟ้านะคะ เสียภาษีหลายบ่ มื้อนี้ฉวีวรรณก็สิมาแชร์ประสบการณ์การเสียภาษีร้านค้าน้อยๆให้ฟังเนาะค่ะ ช่วงปี 62 63 นะคะ เนื่องจากเป็นช่วงแรกๆที่มาค้าขายเนาะค่ะ ฉวีวรรณก็รวบรวมข้อมูลก็คือรายได้ส่วนที่เคยเฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ ก็สิมีส่วนที่เป็นเงินสดกับส่วนที่ผ่านบัญชีรับบัตรสวัสดิการจั่งซี้เนาะค่ะ ก็รวบรวมรายได้ก็คือเฮ็ดเป็นมื้อ แล้วก็เฮ็ดเป็นเดือน แล้วก็สรุปทั้งปีไปให้ทางสรรพากรเพิ่นคำนวณให้เนาะค่ะ ปี 64 ฉวีวรรณก็รวบรวมข้อมูลแล้วก็ยื่นเองผ่านออนไลน์เนาะค่ะ ก็เลยอยากมาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฮู้เป็นข้อมูลเนาะค่ะว่า การยื่นภาษีร้านค้านะคะ ก็สามารถยื่นออนไลน์ได้โดยที่บ่ต้องไปสรรพากรเนาะค่ะ คือภาษีร้านค้าเนาะค่ะ ก็สิเป็นภาษีรายได้ประเภทที่ 8 หรือ 40 วงเล็บ 8 เนาะค่ะ ก็สิเป็นรายได้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราไปถึงสิ้นเดือนธันวาของปีนั้นๆนะคะ แต่ว่าร้านค้าเฮาสิต้องยื่นกลางปี แล้วก็ยื่นสิ้นปีเนาะค่ะ กลางปีก็คือพอสิ้นเดือนมิถุนานี่ค่ะ กรกฎา สิงหา กันยา ก็คือใน 3 เดือนนี่ค่ะ เฮาต้องไปยื่นภาษีกลางปีเนาะค่ะ ก็รวบรวม 6 เดือนไปยื่น ถ้าไผสิไปยื่นสรรพากร ถ้าไผยื่นเองแบบออนไลน์นะคะ เฮาก็รวบรวมข้อมูลแล้วก็ยื่นผ่านออนไลน์ได้คือกันนะคะ หลังจากที่ยื่นไปแล้ว ถ้าเฮาต้องเสียภาษีเกิน 3,000 บาทนะคะ สามารถแบ่งจ่ายเป็นงวดๆได้ 3 งวด ฉวีวรรณก็ใช้สิทธิ์อีกคือกันค่ะ ก็คือเพิ่งจ่ายงวดที่ 3 งวดสุดท้ายไปเมื่อวันที่ 8 มิถุนาเดือนนี้ล่ะค่ะ ครบจำนวนที่ต้องจ่ายภาษีของปี 64 เนาะค่ะ แล้วก็เดี๋ยวสิ้นเดือนมิถุนานี่ค่ะ ช่วงประมาณกันยานี่ค่ะ ก็สิต้องยื่นกลางปีของปี 65 เนาะค่ะ การยื่นภาษีของร้านค้าประเภท 8 นี่เนาะค่ะ สิมีวิธีการยื่นสองวิธีเนาะค่ะ วิธีที่หนึ่งคือแบบเหมา แบบเหมาก็คือนำรายได้ทั้งหมดหักค่าใช้จ่าย 60% ก็เอา 40% มาคำนวณแบบนี้เนาะค่ะ แล้วก็แบบที่สองก็คือแบบหักค่าใช้จ่ายตามจริงเนาะค่ะ หักค่าใช้จ่ายตามจริงนะคะ แบบที่สองนี่ต้องเฮ็ดบัญชีให้ละเอียดเลยค่ะ ให้รอบคอบ แล้วก็มี พวกบิลซื้อบิลหยังก็คือเป็นบิลที่เป็นแบบมีที่อยู่เป็นแบบใบกำกับภาษีนะคะ จั่งสิเอาไปยื่นตามจริงได้เนาะค่ะ แต่ว่าอยู่ร้านฉวีวรรณก็ยื่นแบบเหมาไปนะคะ เนื่องจากบิลที่ซื้ออยู่ร้านส่งมันใช้ไปหักแบบตามจริงบ่ได้ แล้วก็เฮาบ่ต้องเฮ็ดบัญชีแบบละเอียดก็ได้เนาะค่ะ ก็คือสามารถประมาณการแล้วก็ไปยื่นภาษีได้แบบนี้ค่ะ ฉวีวรรณก็ไปพยายามหาข้อมูลเพื่อสิมาเล่าสู่เพื่อนๆร้านขายของชำได้ฟังได้ฮู้เนาะค่ะ รายได้เท่าใดจั่งต้องยื่นภาษี แล้วก็รายได้ประมาณเท่าใด ยื่นไปแล้วบ่ต้องเสียภาษีหรือต้องเสียภาษีแบบนี้ค่ะ ก็คือถ้าเฮามีรายได้ประมาณ 60,000 บาทต่อปีนะคะ ให้ยื่นภาษีได้เลยค่ะ ก็คือยื่นไปแต่ว่าสิบ่ต้องเสียเนาะค่ะ ถึงสิบ่ต้องเสียเพื่อความถูกต้องเฮาก็เฮ็ดให้สำบายใจเนาะค่ะ แล้วก็ถ้ารายได้แบบว่าบ่มีลดหย่อนเลยนะคะ ถ้าเฮารายได้ต่อปีเฮาอยู่ที่ประมาณ 500,000 หักลดหย่อนของเฮาประมาณ 60,000 นะคะ ถึงสิยื่นไปแต่ก็บ่ต้องเสียภาษีอยู่ดีนะคะ ถ้ารายได้ประมาณเดือนละแสนนะคะ ยื่นเดือนละแสนปีหนึ่งก็สิประมาณ 1.2 ล้านเนาะค่ะ ถ้าเฮามีลดหย่อนเฉพาะโตเฮาเองนะคะ สิต้องเสียภาษีตามที่ฉวีวรรณหาข้อมูลมาแล้วก็ลองคำนวณเบิ่งเนาะค่ะ ประมาณ 19,500 บาทค่ะ แต่ว่าถ้าไผมีลดหย่อนแบบว่าลดหย่อนเลี้ยงดูบุตร บุตรยังศึกษาอยู่ก็สิลดหย่อนได้ผู้ละ 30,000 สองคน 60,000 แบบนี้ค่ะ แบบคือฉวีวรรณก็มีลดหย่อนแบบเลี้ยงดูมารดาก็ลดได้ 30,000 แล้วก็ลูกศึกษาอยู่ก็ลดได้ 60,000 เจ้าของอีก 60,000 แบบนี้ค่ะ แล้วก็ถ้าส่งดอกเบี้ยบ้าน ส่งประกันสังคมอิหยังแบบนี้ค่ะ ก็สามารถนำมาลดหย่อนได้ แทนที่เฮาสิเสียประมาณหมื่นสองหมื่น เฮาก็สิเสียแบบประมาณลดลงไปตามที่เฮามีลดหย่อนแบบนี้ค่ะ อาจสิแบบประมาณ 10,000 หรือบ่ถึงหมื่นแบบนี้ค่ะ ฉวีวรรณก็มีลดหย่อนหลายอย่างเนาะค่ะ ก็เสียภาษีไปประมาณเกือบๆ 6,000 ค่ะ ตอนปลายปีนี้เนาะค่ะ ฉวีวรรณก็แบ่งเป็นสามงวด ถึงแม้เฮาสิยื่นรายได้ไปจำนวนส่ำกันเนาะค่ะ แต่ว่าถ้ามีลดหย่อนบ่คือกันนะคะ เสียภาษีแตกต่างกันเนาะค่ะ แล้วก็ตามที่มีเพื่อนๆร้านขายของชำเนาะค่ะ บางคนกำลังคิดสิเข้าร่วมธงฟ้า โครงการต่างๆของรัฐเนาะค่ะ ย้านเสียภาษีหลายจั่งซี้ค่ะ ก็คือวิธีการคำนวณบ่ว่าสิเข้าร่วมหรือบ่เข้าร่วมก็สิประมาณนี้ค่ะ รายได้ก็สิรวบรวมมาเป็นประเภท 8 คือกันเหมิดเนาะค่ะ เฮาเข้าร่วมแล้วมันเพิ่มมาอีกนิดหน่อย ก็ฉวีวรรณก็คิดว่าการเข้าร่วมมันก็สิดีกว่าบ่เข้าร่วมจั่งซี้เนาะค่ะ บางคนอาจสิกังวลว่ามันต้องเสียภาษีหลาย ถ้าเป็นร้านน้อยๆ แบบร้านฉวีวรรณยอดขายบ่หลายนะคะ ก็สิได้เสียประมาณนี้ล่ะค่ะ ก็คือเดือนละประมาณ 100,000 ก็คือตามที่ฉวีวรรณมาเล่าสู่ฟังนี่ค่ะ ก็สิเสียประมาณนี้เนาะค่ะ เป็นภาษีที่หลายๆคน หลายๆร้านก็มีความกังวลเนาะค่ะ ก็คือย้านเสียภาษีหลายจั่งซี้ค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะ ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องฉวีวรรณ ปันสุขไว้แหน่เด้อค่ะ มีเรื่องราวดีๆ ก็สินำมาเล่าสู่ฟังอีกคือเก่าค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ